โอเค ต่อไปนะครับอ่าเป็นการอ่าสอนการใช้งานการเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ เมื่อกี้เราต่อ Apple CarPlay ไปแล้วนะฮะ <coughs> ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ ก็อุปกรณ์ Android นะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ สไลด์หน้าจอลงมานะครับ เปิด Wi-Fi on ไว้นะฮะ แล้วก็ Bluetooth นะครับ กดค้างไว้นะครับ เชื่อมต่อ Carplay นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth กับ Carplay ที่ชื่อ เอ่อ HMS Carplay Unlock นะครับผมนะฮะทำการเชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะฮะ ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นสถานะเชื่อมต่อขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ Bluetooth จะเป็นสีฟ้าขึ้นมานะฮะ ให้เรากดที่ Speed Play นะครับนี่นะครับ กด Speed Play ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อระบบเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเชื่อมต่ออยู่นะฮะอันนี้นะครับ หน้าจอเรามันจะบอกว่า Android พร้อมใช้งานแล้วให้ไปดำเนินการต่อในในจอภาพของรถนะครับผม เราก็กดกลับไปเลยนะครับ กดกลับไปแล้วก็กด Speed Play อีกครั้งหนึ่งนะฮะเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็พร้อมที่จะใช้งาน Android Auto ได้เลยนะฮะนะฮะเข้าแมปได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับตัว Apple CarPlay นะครับ หน้าจอโทรศัพท์เราก็ปิดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้ เราก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้นะครับโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ฟังเพลงจากแอปพลิเคชันนะฮะ ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้พอดีว่าไม่มีแอปอยู่ในนี้นะฮะ ฟังพอดแคสต์นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งาน Google Map ไปด้วยนะครับนะฮะนี่ก็ Voice Assistant นะครับนำทางไปพัทยา พัทยา <coughs> พัทยาเนี่ยนะครับ นี่ใช้งานได้เลย
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยบางนาตราด
ครับผม
สามสิบห้า เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราดแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อย